เกาะกระแสคนดัง อัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวน้องนาริตะมีช่อง YouTube แล้วนะ รู้หรือยังไปติดตามกัน ยายทวดผูกแขนรับขวัญหลานนาริตะหลักแสนไปดูกันค่ะ นี่ค่ะช่องของน้องนาริตะชื่อว่านาริตะเลิฟลี่ค่ะ เป็นช่องทางช่อง YouTube นะคะ ไปติดต่อไปติดตามกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ได้ 29,200 กว่า คนติดตามแล้วนะคะ ไป Subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วไปดูบรรยากาศผูกแขนหลานของยายทวดค่ะ ที่ผูกหลักแสน ไปดูกันค่ะ ยายทวดคือคนนี้นะคะ ที่กำลังผูกแขนอยู่เสื้อสี เขียวๆนี่ค่ะ ยายทวดผูกไป 100,000 บาทนะคะ ถ้าใครอยากดูการผูกแขนแบบเต็มๆนะคะ ไปติดตามได้ที่ช่องของน้องนาริตะเลิฟลี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีตาก้านด้วยนะทุกคนอยู่ในนั้นหมดเลยไปติดตามกันค่ะ